ทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮียนดีพอดีอยู่ ทุกบ่มีข้าวอยู่เล้า สิส้นอยู่แบบใดแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องพี่ผู้ประชาชนทุกคนทุกท่าน ครับช่องเพชร ภักดี ชาแนลครับพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ โอ้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อกับบรรยากาศบ้านนอกเกาหลี ต้นซากุระ นี่พวกต้นไม้แห้งนะครับเด้อบ่แม่นต้นไม้แห้งเด้อพี่น้อง ใบไม้เริ่มร่วงแล้วต้นซากุระข้างถนน เกาหลีเขาสิปลูกข้างถนนจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ใบไม้ร่วงเริ่มร่วงหล่นแล้วครับข้าวก็รอเก็บ เก็บครับ ครับมื้อนี้ก็มาถ่ายทำ ต้นพับคือเก่าล่ะพี่น้องต้นพับ เกาหลี ยังบ่ทันสุกเดี๋ยวไปซิมจักหน่วยสองหน่วยพี่น้อง หวานเจี๊ยบครับพี่น้องหวานหวานแต่สุก สงสัยบ่มีคนกินครับเฒ่าแก่ก็บ่กิน โลน ทิ้งเต็มดินครับต่อไปใบบ่ทันโลนนะครับเด้อ ใบเขาเริ่ม เปลี่ยนสีแล้วจะร่วงแล้วครับพี่น้องต้นพับเกาหลีก็ประมาณนี้นะครับ ใบใหญ่ๆสักหน่อยเป็นสักๆเหมือนใบ ขนุน มันใบบักมี่บ้านเรานะครับนี่ครับผม มีอยู่ครับมีหลายลูกอยู่พี่น้อง พอได้ชิม เป็นผลไม้ตามฤดูกาล แข้งกล่องนะครับ ข้างล่างนี่เป็น กล่องเลยครับพี่น้องมันหนัก สี่ลูกนะครับแซงเดียวสี่ลูก
สวัสดีครับพี่น้องป้องปอยทุกคนทุกท่านครับพบกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดีชาแนล
ขอบคุณครับที่รับชมครับพี่น้อง บ่มีสาระปานใด
คนซื่อซื่อเซื่อซื่อ
ใครบ่เคยเห็นต้นมะพร้าวก็มาเบิ่งครับพี่น้องต้นมะพร้าวเกาหลี
วันนี้มา ถ่ายบักตองด้วยเจ้าเหรอพี่น้อง ตอง
ครับบ้านเฮายังปลูกบ่ทันได้ครับมันเป็น
แซงเดียวนะครับสี่หน่วยนี่
พืชตระกูลเมืองหนาวนะครับพืชเมืองหนาว
ต้องแซงเดียวสี่ลูกนะครับนี่
อากาศพอดีพอดีขอบคุณครับที่รับชมครับ
จับให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ กำลังสิสุก สุกนี่หวานหวานครับ โอ้บักพับบักพับมันบักตอง พับพับที่เอามาขายเยาวราชนะครับ อันนั้นก็ได้กินนะครับ มันมีแตนเด้อนี่ครับต้นบักตองประมาณนี้ครับต้นน้อยๆก็เป็นครับ กำลังเป็นลูกนะครับลูกดกอยู่ต้นน้อยนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับรับชมนำกัน <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักตอง เบิ่งนำกันครับพี่น้อง สุกก็จะมา เอาไปปาดกิน นี่ครับ งากองเลย โอ้ยเละแล้วนี่ เอาไปซีมมั้งครับจังน้อยนี่ สุกจนเที่ยแล้วนะครับนี่ ครับ กินได้ครับกินได้ เอาไปซีมมั้ง ซีมน้อยเดียวแล้ว ต้นบกต้องจะเป็นใบอย่างนี้นะครับใบเขาก็จะเป็นแบบสักๆอย่างนี้นะครับ มันใบบักกู แต่ใหญ่กว่า ต้นนี้ก็ดกอยู่ครับพี่น้อง มันมีคนกินก็สิล่วงโลน ทิ้งก็ซื้อละ เอาไปซีมมันกันนะแต่เพชรภักดี โอ้เละแล้วครับพี่น้อง จะเน่าแล้วตัวนี้ เอาไปสองลูกแล้วครับเด้อ ชมน้ำกันครับต้นบักพรับ อันนี้ ป่างาเท่าแก่เมียเท่าแก่ขยันขยัน ปลูกคนเดียว งาเกาหลี ขออนุญาตนะครับเด้อขอโทษขออภัยอาจจะบ่ชัด ต้นมะพร้าวครับพี่น้อง เขาเกาหลีก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องรออีกบ่เกิน15 มื้อก็เจียว เขาหน้าหนาวแล้วพี่น้องต้นซากุระก็ร่วงแล้วนะครับ ใบร่วงแล้ว ใบไม้ร่วงแล้วซากุระ บรรยากาศ ชนบทเกาหลีครับต้น พับเกาหลีก็ประมาณนี้ครับ ครับผม ทำงานแต่เช้าครับตี 4มา3 โมงก็นอนเบิดมื้อมื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง ปวดหลังปับๆอยู่ ก่อนก็เฒ่าแก่ใส่6 โมงเช้า ไปตัดหญ้าหลุมศพพี่น้องเอาบุญเอาบุญแล้วว่าเอาบุญเอาบุญเอาบุญ ชอบชิมชอบชิมเนี่ย บอกบ่รู้เรื่อง ไปตัดหญ้า หลุมศพนี่ครับพังบุญนี่ ไปตัดแล้วเมื่อวาน เราก็ตัดให้เป็น 40-50 หลุมครับพี่น้อง ตัดกันเราสองคน คือคนจีนแหล้วพี่น้อง ตอนรับเทศกาล ซกซอซกซอภาษาเขา ซูซกซูซกซูซก คนจีนก็ถือว่าไหว้พระจันทร์ครับพี่น้อง สาธุให้ผู้ขาหายเจ็บหายปวด หลังเด้อให้ผู้ขาสุขภาพแข็งแรงทำงานได้ใส่หนี้ใส่สินได้เบิดใครก็มารับชมนี้ก็ให้หมดหนี้หมดสินนะครับ ใครไม่มีหนี้ก็อย่าสร้างหนี้นะครับจะไม่ลำบาก ต้นม่อนก็บ่งกินหมดแล้วครับพี่น้องนี่ต้นม่อน มีแมงบงคือบ้านเฮาพี่น้องปิวไปเขาฮอดเสียผ้า ครับ ต้นมอนบงกินหมดแล้วครับ ข้าวฝั่งนู้นเขาก็เกี่ยวแล้วนะครับ เกี่ยวไปแล้ว ประมาณ2 งาน 3 งานนะ บรรยากาศต้นมอนก็ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว แมงบ้งกิน ไปเป็นบุญอยู่บุญเป็นกุศลอยู่ครับพี่น้อง ตัดหญ้าให้เพิ่นพูนครับผม ฝันดีอยู่ตัวละตัดหญ้าแล้ว ตัดหญ้าให้เพิ่นนอนอยู่เทิงภูเขาครับ40-50 หลุม ตัดแล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ขาดเคลียร์หอบทิ้งครับ ตัดแต่6 โมงเช้าจนถึง10 โมงครับ แล้วอยู่ครับ ถือว่าเป็นอนุโมทนาบุญนำกันครับเทศกาลไหว้พระจันทร์หรือชูซอกชูซอก เกาหลีเขาเรียกเทศกาลชูซอก ชูซอก คนจีนก็ไหว้พระจันทร์ บ้านเราก็ออกพรรษา เข้าสาร แจกทานเหมือนกันครับขอบคุณครับที่รับชมครับผมเพชร ภักดีครับ